ความรู้สึก ของชีวิต และความเงียบสงบ ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเรา มันคือการค้นพบ ที่ลึกซึ้งที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรา สัมผัส เสียงแมลงเสียงนก เสียง อะไร เสียงรื่นรมของชีวิตของป่า ที่มันอยู่รอบตัวเรา สัมผัสหัวใจของเราสัมผัสดวงวิญญาณตรงนี้ สัมผัสความรู้สึก ที่เราไม่มีวันที่จะ ลืมเลือน มันคือความสงบสุข มันคือความ รักอันยิ่งใหญ่ ที่เรามีต่อชีวิตของเรา มีต่อคนที่เรารักมีต่อคนที่รักเรามีต่อมวลมนุษยชาติ มีต่อท้องฟ้า มีต่อ ป่าเขา มีต่อสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่เป็นชีวิตที่งดงาม ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ใน หัวใจ และดวงวิญญาณของเรานั่นเอง รู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับความรู้สึก ที่ลึกซึ้งนี้ จากหัวใจของเราจริงๆเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละวินาที ด้วยความรู้สึก ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และสติปัญญาที่มัน ลึกซึ้ง ที่มันจะดำรงอยู่ในความ มี สติสัมปชัญญะของเรา ในความรักในความเมตตาในความซาบซึ้งของชีวิตของเราไปตลอดชั่วนิรันดร์ รู้สึกถึงกันและกันตลอดมา และจะเป็นความรู้สึกของหัวใจ ที่มัน ซาบซ่านอยู่ในดวงวิญญาณของเราไปตลอดชั่วนิรันดร์